ตอบคำถามนี้กันนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตที่แบบติดหูเจ๊ใหญ่ไทยแคทมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ เจ๊ท่อไอเสียเอาออกมาแล้วไฟสิโชว์บอรถสิกินน้ำมันบอเสียงสิดังบอเป็นคำถามฮิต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 ที่เรียกว่ามีมาทุกวันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าท่อไอเสียเมื่อเขาอยู่ดีกินดีแล้วเราไม่สมควรนำเขาออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปนำเขาออกมาเนี่ยแน่นอนค่ะมันย่อมส่งผลกระทบถึงรถแน่นอน ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะคะ ปัญหานะปัญหาไม่เหมือนกัน รถบางรุ่นก็จะมีปัญหาไฟโชว์บางรุ่นก็จะมีปัญหากินน้ำมัน บางรุ่นก็จะมีปัญหาเสียงดังเสียงดังเสียงดังนะคะ แต่ที่แน่ๆปัญหาใหญ่ปัญหาหนักที่มันจะมีก็คือว่ามันผิดกฎของบ้านเมืองนะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือถ้าท่อไอเสียไม่มีปัญหาอย่านำเขาออกมานะ แต่เมื่อเราใช้รถไปนานๆเนี่ยท่อไอเสียเกิดปัญหาการแตกการหักการคลอนเนี่ยเราค่อยนำรถของเราไปให้ช่างผู้มีความชำนาญได้ดำเนินการแก้ไขให้เรานะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ